ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอต่อที่คำถามต่อไปนะครับ แล้วเพื่อนร่วมตู้ที่คุณ Easy คิดว่าเหมาะกับเขา หรือว่าอยู่กับเขาได้ดีเนี่ย คุณ Easy คิดว่ามีประเภทไหนบ้างที่คิดว่าเหมาะที่สุดแล้ว
ก็อย่างปลาทั่วไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาการ์ตูน ปลาตระกูลแท้งอื่นๆ
ครับ
Blue Tang เอง ส้มขาว การ์ตูน ปิกัสโซ อ่า อ๋อ ที่ผมไม่ค่อยแนะนำ ก็อย่างตัวตระกูลแบบปลาวัว ปลาพวกตระกูล
ครับ
Trigger อะครับ พวกเนี้ยมันค่อนข้างดุ แล้วคราวเนี้ยกระจิบมันจะกลัว ปลาแบบ ปลาใหญ่ ปลาสิงโตที่ใหญ่มาก ๆ ที่พร้อมจะกินเขาตลอดเวลา <chuckles> อะไรแบบนี้
จริง ๆ ปลาสิงโตนี่เหมือนจะเป็นศัตรูกับหลาย ๆ สายพันธุ์เลย ถ้าเป็นปลาสวยงามใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่ามันเป็นปลากินเนื้อ ก็คือในธรรมชาติเขากินทุกอย่างอยู่แล้วครับ ที่เอาเข้าปากได้อะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ทุกคนต้องกลัวแน่นอน
ก็หลัก ๆ ก็จะเป็นปลาที่เน้นเป็นเรื่องปลาใหญ่ ตระกูลปลาวัว Trigger พวกนี้